โอ้ย ตกมาปีสองพันห้าโลกาเอ๋ยนั้นแปร เปลี่ยน โลกของเฮาหมุนเวียนเปลี่ยนไปน้ำอยู่ทุกมือ บ่คือกี่ แม่นแต่ลางนาแฟนฟัง เด้อ โอ้ย นอ อันนี้ละศรัทธา ตกภาวะโลกร้อนยามนอนนางปานเมมเผาโลกของเฮาเกิดแปรปวนเกิดกุมกวนอยู่เธอ ฟ้า แล้วพื้นโลกาทั้งเมืองไทยเกิดมีภัยทุกคนแห่ง คุณแม่เอ๋ยซ้อมเบิ่งตั้งแต่ฝน บอนหนึ่งตกบอนหนึ่งแรง
ได้บ่ฮึ
มาคือฟ้า บ่ทอกัน
มันหาเงินหายาเบาหวานมันวะ
บางบอนเกิดพายุฝน ทะเลคนโตนทับบ้านได้ฟังข่าวแล้วอดสู่ตั้งแต่ผู้กายังพังเกิดอีอางอยู่ทาง ใต้ พวกเขาไฟที่เคยนิ่งยังติ่งทิ้งเป็นเท่าทานไกลแล้วเด้อคุณแม่ไกลหอดบอนอวสานพุทธองค์เพิ่นกล่าวไว้ พวนจวนไก่ หมอมา เพิ่นว่าน้ำสิขึ้นท่วมป่าป่าสิแซวนอกินเหล่าเกิดเรื่องเล่าคำโบราณเพิ่นกล่าวขาน มานานลำ คนก็ขาดศีลธรรม ลืมคำสอนพุทโธเจ้าไปมัวเมากามกิเลสเกิดอาเพศน้องเหตุรา ย โลกมัน หอน แม่นดังไฟ คน อตาย เด้อ ไปสอนแคนมวนมวนหมอแคนเออ
หมอลำมวนเนาะ แม่นอยู่
ขอขอบคุณทุกท่านแฟนเก่าใหม่ดาวผู้ดิน ขอขอบคุณมานั่งที่เราฟังเวลานี้
แม่นแล้ว
หามีงานอย่าลืมเอินหามีบุญให้ติดต่อขอฝากซ้ำแล้วซ้ำ น้ำป้ายยาสุลืม
แม่นแล้ว
สมมูลน้ำในเรื่อง อยู่ในเมืองผาพงที่ได้เป็นกษัตริย์น้องพี่น้อง ได้ยินคนสากล่องว่านางน้องไอ้คำ
ไอ้คำ
ว่าเธอได้เป็นลูกสาวพอพญาขอม
หัวพญาขอม
ที่สวยสด งดงาม
แม่นแล้ว
อยู่เมืองที่ตา
แม่นแล้วล่ะท่านเอ๋ย
อามาเสนาเอ้ย
ครับผมขอรับท่านกับผมเจ้านาย
พวกเจ้าได้ยินข่าวข้าวอย่างบ่อยู่
ได้ยินข่าวเข้าอีหยัง
ได้ยินอยู่ตอนนี้ทิศแอมนี่ได้ยินว่าแปดร้อยล้านพุทธิเดียว
โอ้ยบักปอบมันคนละข้าวบักข้ามึงอันนั้นเขาไปปั้นสล็อตต้นนั้นบักปอบ
ข้าวหยังสั่นล่ะ
มันคนละข้าวมึงก็ถามมัน
อัน
อัน
ข้าวหยังเนาะท่านพระองค์เอ๋ย
เอ้ยท่านพระองค์
แน่จักสันแล้ว คือว่าอย่างนี้ ได้ยินคนซาคนลือ
เออ
ว่าทางเมืองที่ตามว่าพา
นะ
พอพญาขอมมัน ปีนี้ คนที่จัดบุญบังไฟยิ่งใหญ่อลังการ
บุญบั้งไฟ
ว่าไฟ
แมน
โอ้บุญบั้งไฟปฏิทัน บ้านที่นี่
ยิ่งใหญ่กว่าทุกปี
โอ้ยิ่งไงก็ทุกปี
ปีที่ผ่านมาปีใหม่ปีผ่านไปผ่านไปนั่น
แม่นแล้วแต่ว่า
ล้วนแต่เอาเงินทองของเขาพนันกันแต่ว่าปีนี้จัดยิ่งใหญ่อลังการแต่ว่า
โอ้
บ่มีเงินมีทอง
บ่มีเงินมีทองแม่นหยังเป็นร่างบ้านสนทานเอ๋ย
พนันเด้ เป็นรางวัลก็คือลูกสาวนางไอเป็นลูกพ่อพญาขอม
อู้
ที่คนเขาซาวาสดสวยงดงาม
นั่นแล้ว
อยู่ในเมืองขอมนั่นก็บ่มีผู้ใดพอ
ไรเฮ็ดจังไหนท่านสิได้ดีที่ดื่มน้ำเขากัน
ข้าพเจ้าจึงอยากพบพ่ออยากเห็นหน้าไอสมอน
อยากเห็นนายสมอน
แมน ว่าที่เอา สั่งของพวกเจ้านี่ไปหาจัดหา สร้างบังไฟที่มีฝีมือ
สร้างบังไฟที่มีฝีมือ
แมน
ผู้ใด
ท่านเอ๋ยบ่ต้องห่วงแล้ว เดี๋ยวนี้ข้าติดต่อไปแล้วอยู่ทางยโสธร
ผู้ใดล่ะ
แอดเทวดากับไข่สีทอง
กูได้ยินว่าสอสอมีสวัสดิ์
สสมีสวัสดิ์
เออ
อันนั้นทางสารคาม
ไหนก็แล้วแต่แต่ว่ามีฝีมือมาเฮ็ดบังกุนบังไฟ
โอ้
แต่ว่าพระท่านหอดมือจุดเลย
บ่ท่านฮอดมือจุด
แมน แต่ว่าให้พวกเจ้านี่เตรียมสิ่งเตรียมของเตรียมรถมา อ่ากระบวนสร้างกระบวนมา
ขบวนมาขบวนสร้าง
แมน
พอดีแล้วก็สิได้
และสร้างบังไฟ
เออ
ที่จัดเตรียม
พอชีไป
เพื่อเดินทางไประยะทางเวลานี่มัน
ได้
หลายมืออยู่
ได้เลยพระเจ้าค่ะ
มันสั่งเงินเสียเหลือเกินเนาะพวกค่ะส่วนเขาสิไปเตรียมขบวนสร้างขบวนมาอยู่หันเขาสิเฮเหียนแท่นจังไปอยู่หัน
ครับ ครับ
เออ
มันสิบ่ได้จูดคุณที่ท่านเอ๋ย
เอาจีบสัก
เดิน
ฮอด
วัน
ทางไป
มือไปละ
ระยะเวลาที่สองมือสามมือกว่าจะฮอด
สองมือสามมือ
แม่น
ขอบคุณครับสำหรับเงินเช่าบาท
อันนี้คือท่านพญาผาแดง
ผาแดง
ข้าพเจ้านี่มีน้ำว่าผาเขียว
ผาเขียวโอหลัก
เจ้านี่มีน้ำว่าจะไหน
ผาเสวยผู้พัน
ฮะ
ผาเสวยผู้พันมหาท่านลำเป่าไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปีประเทศไทย
โอ้ยปอบมึงเอ้ย
ไม่ยัง
ซื้อแม่มึงสิเง่าแช่
เอาขนาดซื้อนะนี่เจ้าในยินน้ำสกุลของแห่งสีหนาว
นามสกุลชื่อว่าจะไหน
โล่งน้ำแข็ง
โอ้ย
หนาวเปล่า ขนาดย่ำฝนเนี่ยนี่ส่วนสีย่ำหนาวยี่หลีเอ้ยท่านเอ้ยได้ห่มผ้าห่มโตโตเห็ด
เพื่อจะไหนคือว่าจะ
มันหนาวครับคำหดเลียคาสว่าง
โอ้ย ปอบมึงเอ้ยเนาะ
โอ้ยไปทัน
อามาเสนาทั้งหลายเว้ย
พระเจ้าค่ะ
ครับผมเจ้าค่ะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วพระเจ้าค่ะ
ครับผม
พร้อมที่จะไปจัดสิ่งจัดของ
ครับผม
เตรียมอุป
เดี๋ยวข้าพระเจ้าสิไปหา
อุปกรณ์ ไปหาสร้างที่เป็นไฟที่พี่ฝีมือเข้าใจป่ะ
ได้เลยพระเจ้าค่ะ
โอเค ท่านพระเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงเลยเดี๋ยวข้าสิจัดเตรียมให้เป็นที่เรียบร้อย
ไปไปไป เพื่อ เป็นการเสียเวลา
ไปหา จับมือมาไฟไปเฮ้า
ไปยุดเถิดพระองค์ทรงพระเตย